เมื่อเทียบกับคนอื่นๆในตระกูลฉินแล้วพรสวรรค์ของเขาย่ำแย่เกินไปหลังจากที่พยายามอย่างหนักมาตลอดหลายปีในที่สุดเขาก็ขึ้นมาอยู่ที่ฉีส่วนขั้นที่9แต่ทว่าก็ยังอยู่ห่างจากขั้นที่9สูงสุดพอสมควรและยิ่งไม่ต้องพูดถึงขอบเขตว่าส่วนเลย ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดเขาคงไม่ได้กลับไปที่ตระกูลฉินตลอดชีวิตและต้องตายอยู่ที่เมืองแห่งนี้บางทีจนวันที่เขาตายไปก็คงมีใครรู้ว่าเขามาจากตระกูลฉินของเมืองหลวงและสถานะที่สูงส่ง เขาฝันมาตลอดว่าได้จะกลับไปที่ตระกูลฉิน เพราะสำหรับเขาแล้วตระกูลฉินคือความศรัทธาของเขา การกลับไปที่ตระกูลฉินก็เพื่อปิดแผลในใจแผลนี้ฝังอยู่ในกระดูกและหลอมรวมกับวิญญาณของเขาแล้ว แต่พรสวรรค์ที่เขามีนั้นมันต่ำเกินไปดูเหมือนว่าเขามีชะตาที่จะต้องเกิดมาและตายไปอย่างไร้ค่า แม้ว่าเขาจะไม่เต็มใจแต่เขาก็ทำอะไรไม่ได้ตกดึกในช่วงเวลาที่ไร้ผู้คนเขาต้องทนลิ้มรสความโดดเดี่ยวและหวนคิดถึงเรื่องราวในอดีตวันแล้ววันเล่าปีแล้วปีเล่าจนในที่สุดเขาก็ตกตายไปอย่างเงียบๆในเมืองเล็กๆที่ไม่มีใครสนใจแห่งนี้ อย่างไรก็ตามเมื่อเขาถึงจุดต่ำสุดดูเหมือนว่าเหล่าทวยเทพจะเริ่มสงสารเขาภายใต้สถานการณ์ที่เขาไม่ได้เตรียมใจเอาไว้จางอยู่ก็เป็นเหมือนอุกกาบาตที่พุ่งชนโลกตัวตนที่ลึกลับแข็งแกร่งและไร้เทียมทานก็ปรากฏตัวขึ้นในป่าหวงหยวนและยังทิ้งความประทับใจที่ฝังลึกในใจให้กับเขาชั่วชีวิตนี้เขาคงไม่มีทางลืมเรื่องนี้เป็นอันขาดเหตุการณ์ที่เซินถูป้าโจซุนและนักสู้ขอบเขตว่าส่วนหลายคน ต่างก็คุกเข่าขอความเมตตาจากจางอยู่ภาพของโอเสินเฟิงที่ถูกจางหนูกำราบจนอยู่หมัด เขาไม่สงสัยในความแข็งแกร่งของจางอยู่ทั่วทั้งอาณาจักรโจแล้วเกรงว่าคงไม่มีใครเป็นคู่มือของจางอยู่ได้แม้แต่ผู้นำตระกูลฉินที่เขาจำได้ก็ยังไม่แข็งแกร่งขนาดนี้เลย เขาเริ่มเห็นความหวังขึ้นมาอีกครั้ง หัวใจที่เงียบงันมาตลอดหลายปีเริ่มเต้นรัวขึ้นมาอีกครั้ง ต้องประจบจางอยู่ ในหัวของฉินเหลียนเริ่มมีความคิดนี้ผุดขึ้นมาความคิดนี้เหมือนเมล็ดที่หยั่งรากลึกลงไปในใจของเขาโดยที่เขาไม่สามารถระงับได้ ต้องรู้ว่าตราบใดที่อาศัยต้นไม้ใหญ่อย่างจางหยูสักวันหนึ่งตัวเขาเองก็อาจจะสมหวังขึ้นมา ดังนั้นเขาจึงพยายามเข้าใจข้อมูลทั้งหมดที่เกี่ยวกับจางหยูและหาทางกำจัดศัตรูให้กับจางหยูแต่เขากังวลว่าตัวเองอาจจะไม่แข็งแกร่งพอ ดังนั้นเขาจึงชักชวนซุนจ้งเหยียนอูส่งว่านเสี่ยวซงมาร่วมมือกันเพื่อทำตามแผนที่วางไว้ บอกได้เลยว่าฉินเหลียนมีผลงานอย่างมากในการจับตัวลัวเยว่าน เมื่อเห็นยาว่าส่วนในมือฉินเหลียนก็ยิ้มออกมาความพยายามของเขาไม่ได้สูญเปล่าเลยแม้แต่น้อย แม้ว่ายาว่าส่วนจะไม่ได้ช่วยขอทะลวงไปยังขอบเขตว่าส่วนโดยตรงแต่ก็น่าจะขึ้นไปถึงขอบเขตฉีส่วนขั้นที่9สูงสุดได้นับได้ว่าช่วยย่นเวลาในการบ่มเพาะไปหลายปีหากเขาได้มันมาอีกบางทีเขาอาจจะขึ้นไปถึงขอบเขตว่าส่วนก็ได้ ยาว่าส่วนคือยาที่ช่วยให้ขอบเขตว่าส่วนพัฒนาการบ่มเพาะเป็นธรรมดาที่มันจะส่งผลที่น่ากลัวกว่าเดิมสำหรับคนที่มีขอบเขตต่ำกว่า สำหรับเรื่องนี้ฉินเหลียนไม่ได้สงสัยแต่อย่างใด ตระกูลฉินบางทีคงไม่อีกนานข้าฉินเหลียนผู้นี้จะกลับไปยังบ้านตัวเองฉินเหลียนกำยาในมือแน่นพร้อมกับน้ำตาที่คลอเบ้า วันนี้คือวันที่เขารอคอยมานาน ในที่สุดเขาก็ได้ยาว่าส่วนมาแล้ว ฉินเหลียนสูดหายใจเข้าลึกๆและสงบสติอารมณ์ของตัวเองเขาโค้งให้กับจางอยู่ด้วยความเคารพขอบคุณเจ้าสำนักจางถ้ายังมองไม่ออกว่าจางอยู่เพียงแค่หยอกเขาเล่นเขาคงโง่จริงๆ ใครบ้างที่จะใช้ยาว่าส่วนในการลงโทษคน การลงโทษที่จางอยู่พูดนั้นชัดแล้วว่าเป็นการมอบรางวัลให้กับพวกเขายาว่าส่วนนี้คือข้อพิสูจน์ที่ดีที่สุด แม้ว่าซุนจ้งเหยียนอูส่งว่านเสี่ยวซงจะไม่รู้จักยาว่าส่วน แต่เมื่อได้ยินที่ฉินเหลียนพูดคำว่าว่าส่วนออกมาพวกเขาก็พากันชะงักไปเล็กน้อยก่อนจะเริ่มเข้าใจความหมายของจางหยู ดังนั้นพวกเขาจึงรีบขอบคุณทันทีขอบคุณเจ้าสำนักจางพวกเขาอาจจะไม่ได้ดีใจหรือตื่นเต้นแบบฉินเหลียนแต่ความตื่นเต้นที่มีก็ไม่ได้น้อยไปกว่าฉินเหลียนเลย เพราะสำหรับพวกเขาแล้วยาว่าส่วนนี้คือยาในตำนานพวกเขาไม่เคยนึกไม่เคยฝันมาก่อนว่าสักวันหนึ่งตัวเองจะมีโอกาสได้ครอบครองยาว่าส่วน ทำไมพวกเจ้าไม่แสดงต่อแล้วหรือจางหยูมองพวกฉินเหลียนด้วยสายตายิ้มคล้ายไม่ยิ้มแต่ไม่นานในดวงตาก็ปรากฏแววหยอกล้อขึ้นมาใบหน้าโมโหก่อนหน้านี้รวมไปถึงท่าทางที่เคร่งเครียดก็หายวับไปทันทีราวกับว่าไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน หลังจากที่ได้ยินแบบนั้นทั้งสี่คนก็เขินอายขึ้นมาพวกเขามองไปที่จางหยูด้วยความรู้สึกผิด ในเมื่อท่านก็รู้ว่าเราแค่แสดงทำไมท่านถึงไม่แฉออกมาแต่แรกแถมยังแกล้งโมโหใส่อีกท่านเชื่อไหมว่าพวกเราตกใจตายได้ ท่านรู้หรือไม่ว่าสีหน้าที่ท่านแสดงออกมา ก็ทำเรากลัวกันแทบตาย ในใจของพวกเขาอดครวญกันขึ้นมาการแสดงของจางอยู่นั้นสมจริงเกินไปจนพวกเขายังตกใจไม่หายแม้แต่เหงื่อก็ยังผุดซึมขึ้นมาเต็มหน้าผากเลย